สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าการล่อรากไม้อวบน้ำเนี่ย วิธีไหนจะทำให้รากงอกเร็วกว่า และวิธีไหนจะดีกว่ากันระหว่างวิธีที่หนึ่งล่อรากด้วยอากาศหรือสองล่อรากในดิน และวิธีที่สามคือล่อรากในน้ำนะคะ Cho ได้ทำการทดลองวิธีการล่อรากทั้งสามแบบไว้แล้ว ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ไปชมกันค่ะ Purple Delight ค่ะ ตัดกิ่งนะคะ แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ห้า วันนะคะ หลังจากตัดกิ่ง Purple Delight วางผึ่งลมจนแผลแห้งดีแล้วนะคะ เราจะมาทำการล่อรากด้วย สาม วิธีที่แตกต่างกันนะคะ วิธีที่หนึ่ง ล่อรากด้วยอากาศนะคะ วิธีที่สอง ด้วยดินนะคะ ก็คือวางลงไปในดินปลูกแคคตัสผสมเพอร์ไลท์นะคะ วิธีที่สอง ส่วนวิธีที่สาม ก็จะล่อรากด้วยน้ำโดยการวางไว้ในขวดที่มีน้ำอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีไหนรากเขาจะงอกได้เร็วกว่ากันค่ะหลังจากล่อรากได้ ห้า วันเรามาดูกัน แบบที่หนึ่งนะคะ ล่อรากด้วยอากาศค่ะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีราก แต่ว่ามีใบเหี่ยว ใบเหี่ยวหนึ่งใบนะคะ เก็บไปก่อน ส่วนแบบที่สอง ล่อรากในดินนะคะ มีใบเหี่ยวหนึ่งใบนะคะ ก็ทิ้งไป เรามาแอบดูว่ามีรากหรือยังนะ ยังไม่มีรากนะคะ เก็บไว้ที่เดิม และแบบที่สามนะคะ ล่อรากด้วยน้ำนะคะ มาดูกัน ยังไม่มีรากออกมานะคะ เสียบไว้ไว้ที่เดิม น้ำเริ่มแห้งนะคะ เติมไปนิดหนึ่งเพื่อให้ก้านเขาได้สัมผัสกับน้ำนะคะ ระดับตรงนี้ ให้ก้านอยู่ในระดับน้ำ ส่วนแบบที่สองก็ดินเริ่มแห้งนะคะ เราก็รดน้ำได้วันเว้นวันเลยนะคะ แต่รดเป็นหยดๆ เป็นหยดๆนะคะ เพื่อรักษาความชื้นในดินค่ะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ห้ามโดนแดดโดยตรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะและนี่คือหลังล่อรากได้เก้าวันนะคะ ต้นที่ล่อรากด้วยน้ำ เริ่มเห็นพัฒนาการแล้ว นี่ค่ะ มีรากเกิดขึ้นเล็กๆ ส่วนที่ล่อรากด้วยดินนะคะ ขอไม่ดึงขึ้นมาดูนะคะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนน้องจนเกินไป แต่จะให้ดูต้นนี้ล่อรากด้วยอากาศนะคะ มีตุ่มแบบเล็กมากๆเลย แล้วก็มีใบร่วงนะคะ เพิ่มขึ้นหนึ่งใบนะคะ ก็ทิ้งไป รู้สึกว่าการล่อรากด้วยน้ำนะคะ จะเกิดรากได้ไวกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะ กิ่งที่เราชำลงดินไว้นะคะ ดินเริ่มแห้งแล้ว เราก็จะหยดหยดนะคะ รดน้ำด้วยการหยดหยดที่ขอบขอบระวังอย่าให้โดนใบค่ะ เพื่อรักษาความชื้นในดินนะคะ รดแบบหยดหยดไม่ต้องรดเยอะค่ะ เดี๋ยวเน่าสิบห้าวันผ่านไปนะคะ หลังจากการล่อราก เรามาดูกัน เบอร์หนึ่งนะคะ ล่อรากด้วยอากาศ นี่ มาแล้ว รากมาแล้ว สวยงามน่ารักตะมุตะมิ เนื่องจากรูเขานะคะ เล็ก ทำให้ถ้าเกิดรากเขางอกออกมามากกว่านี้ แล้วตอนดึงออกมารากอาจจะขาดได้ ก็เลยขอย้าย มาอยู่รวมกับเพื่อนๆตรงนี้แล้วกัน วางไว้บนตะแกรงนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะคะ มีใบแห้งเพิ่มขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ก็เด็ดทิ้งไป แล้วก็ดึงดึงดู มันก็ ตึงๆ คาดว่าน่าจะมีรากออกมาแล้ว นี่นี่นี่มีมาหน่อยนึงเห็นเปล่า นี่ จะดึงออกมาดีไหมอ่ะ อ่ะ ดูก็ได้ เฮ้ย นี่ มีรากออกมาแล้ว เยอะด้วย นี่ อันนี้ล่อรากด้วยดินนะคะ เอากลับไปที่เดิม ก็จะรดน้ำประมาณ สองสาม วันครั้งหนึ่งนะคะ รดแบบ พอให้เขามีความชื้นขอบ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 กระถางนี้นะคะ แล้วก็เบอร์สามล่อรากด้วยน้ำนะคะ สิบห้า วันผ่านไป ก็มีเพิ่ม เพิ่มขึ้นมานิดนึง สามสิบ วันผ่านไปค่ะ หลังจากล่อราก เรามาดูเบอร์หนึ่งกัน มีใบแห้งนะคะ หนึ่งใบ นะคะ นี่คือเบอร์หนึ่งที่เราล่อรากด้วยอากาศ ค่ะ มาดูแบบที่สองกันนะคะ อันนี้ ล่อรากด้วยดินค่ะ มีใบเหี่ยวนะคะ หนึ่งใบ แห้งด้วย แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีรากแล้วนี่ตรงนี้ ถอดมาดูกันเนาะ ค่ะ รากมาเยอะมากเลย ส่วนแบบที่สามนะคะ ล่อรากด้วยน้ำ นี่ก็มีรากออกมาเหมือนกัน รากยาวด้วย จะสังเกตว่ารากเขาก็จะขนาดพอๆกันเลยนะคะ เปรียบเทียบกันดูเนาะ ค่ะ แล้วเพื่อนๆชอบแบบไหนกันบ้างคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือว่าแบบที่สามคะ ส่วนตัวแล้ว Cho ชอบแบบที่สองนะคะ ก็คือ ตัดกิ่งมาผึ่งให้แผลแห้ง แล้วก็ลงชำในดินเลย เพราะไหนๆแล้วก็ต้องลงดินอยู่ดีใช่ไหมคะ ก็ครบจบในขั้นตอนเดียวเลย ปลูกลงดินไปเลย ซึ่งได้ผลที่ไม่แตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าถึงแม้เราจะชำด้วยน้ำนะคะ หรือ ล่อรากด้วยอากาศ เราก็ต้องเอาไปลงดินอยู่ดีใช่ไหม แล้วไหนๆก็ทำแล้วก็จบขั้นตอนเดียวไปเลยก็คือ วิธีที่สองนะคะ ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการล่อรากทั้งสามแบบของต้น Purple Delight ลองนำไปปรับใช้ตามความชอบและความเหมาะสมดูนะคะ ค่ะและหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย